มาฟังมุมมองจากทาง SCB FM กันค่ะ โดย SCB FM นะคะคาดการณ์ค่ะว่าการชัตดาวน์สหรัฐนั้น ถ้าหากจบเร็วนะคะจะมาหนุนทำให้ค่าบาทแข็งค่าขึ้นมาได้ สิ้นปีอยู่ที่ 31 บาท 25 สตางค์ถึง 32 บาท 25 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยทางคุณแพทริกปูเลีย รองผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานตลาดการเงินธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ SCB Financial Market หรือ SCB FM ค่ะ กล่าวว่าค่าเงินบาทนั้นกลับมาอ่อนหลังจากที่แตะแข็งค่าสุดรอบ 4 ปีจาก 3 ปัจจัยหลักค่ะ ได้แก่ดอลลาร์แข็งค่า หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาด ความสัมพันธ์ทองคำบาทเปลี่ยนทิศ ราคาทองขึ้นแต่เงินบาทอ่อนค่า เพราะว่าผู้ค้าทองขายทำกำไร และซื้อทองคำเพิ่มในตลาดต่างประเทศค่ะ รวมถึงเศรษฐกิจไทยอ่อนแรง การส่งออกลดลง ดุลบัญชีขาดดุล และเงินเฟ้อติดลบค่ะ SCBFM ชี้นะคะว่าหากการชัตดาวน์สหรัฐนั้นยุติได้เร็ว ดัชนีเงินดอลลาร์นั้นอาจจะแข็งค่าอีก และมากดดันค่าเงินบาทให้เคลื่อนไหวในกรอบ 32 บาท 40 สตางค์ถึง 32 บาท 90 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ และระยะยาวนะคะ เงินบาทก็ยังมีโอกาสแข็งกลับ มองว่าปัจจัยหนุนระยะยาวยังมีค่ะ ได้แก่การลดดอกเบี้ยของเฟดที่จะทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยแคบลง เงินทุนไหลกลับเอเชีย จากแนวโน้มเงินเฟ้อต่ำ และค่าใช้จ่าย hedging ที่ลดลง อย่างไรก็ดีนะคะ การแข็งค่าของบาทจะจำกัดเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัว ความกังวลเครดิตเรตติ้ง และมาตรการควบคุมเงินทุนไหลเข้า ดอกเบี้ยไทยมีแนวโน้มลดปลายปีค่ะขณะที่คุณวชิรวัฒน์บานชื่น นักกลยุทธ์ตลาดการเงินอาวุโส SCB FM เปิดเผยว่าเงินเยนและยูโรอ่อนค่าลงจากปัจจัยการเมืองค่ะ หลังจากที่นางซานาเอะทาคาอิจิ ชนะเลือกตั้งหัวหน้าพรรค LDP ขณะที่นายเลอคอนู นายกฝรั่งเศสลาออกจากตำแหน่ง คาดว่าค่าเงินมีโอกาสฟื้นนะคะ ตั้งแต่ปลายไตรมาส 4 เป็นต้นไป และในขณะเดียวกันค่ะ ก็คาดการณ์นะคะว่ากนง.นั้นจะลดดอกเบี้ยลงไปอีก 1-2 ครั้งในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเหลือที่ระดับ 1.00% ค่ะ หลังจากที่คงดอกเบี้ยที่ระดับ 1.50% ในการประชุมเดือนตุลาคม เพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวจากการส่งออกและการบริโภคในประเทศค่ะ
ประเมินสถานการณ์มาฝากกันจากทางด้านของ SCB FM นะคะเพื่อให้ภาคธุรกิจหรือว่านักลงทุนนั้นได้จับจังหวะการเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะในการบริหารจัดการการลงทุนและก็ธุรกิจของท่านค่ะ